เสียงอ่านหนังสือธรรมะ ศรัทธาพาให้ประจักษ์ เรื่อง ตกลงกับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรง วิญญาณหลายรายได้ถือป้ายประกาศสิทธิ์จากพญายมมาทวงหนี้ ผู้บำเพ็ญจึงควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เร่งสร้างบุญกุศลใช้หนี้ให้เขาไปโดยเร็ว การบำเพ็ญในยุคนี้จะต้องชำระหนี้ให้หมดสิ้น จึงจะกลับสู่ภาวะเดิมอันบริสุทธิ์ของตนได้ อย่าได้อับอายปิดบัง หากถูกทวงถามรังควาน จงเผชิญหน้าพูดจาตกลงกับเจ้ากรรมนายเวรให้สิ้นเรื่อง เพื่ออนาคตอันราบเรียบรุ่งเรืองในการบำเพ็ญและบรรลุ เมื่อตั้งปณิธานตั้งความปรารถนา หรืออธิษฐานวาจาว่าจะสร้างบุญบริจาคทานใด สะดวกเมื่อไหร่ให้รีบทำทันทีด้วยความยินดีเต็มใจ จะได้กุศลผลบุญบริสุทธิ์สมบูรณ์ คุณกัวเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง บ้านอยู่เขตซื่อหลินไทเป ไต้หวัน มีลูกชายวัยหนุ่มช่วยกิจการอยู่คนหนึ่ง วันหนึ่งลูกชายพาคู่หมั้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์ข้ามไปทางสะพานไปหลิง ทันใดก็มีลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาถูกตัวหญิงสาว เธอสั่นสะท้านทีหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตั้งแต่บัดนั้น สองสามวันต่อมาเธอพูดเพ้อเจ้อเหมือนคนประสาทไม่ค่อยปกติ ญาติของเธอแนะนำให้ไปขอรับวิถีธรรม วันที่ทำพิธีถ่ายทอดเบิกธรรมให้ อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมรู้สึกชอบกลอยู่เหมือนกันที่เห็นญาติต้องคอยประคองเธอ หลังจากรับธรรมะแล้ว ดูเธอได้สติขึ้นมาก รู้สึกหิว รู้จักขอข้าวกิน ขอน้ำดื่ม ญาติที่นำเธอมารับธรรมะยังพูดกับอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมว่า ดีจัง จะช่วยพาคนเสียสติมาให้อาจารย์ช่วยถ่ายทอดวิถีธรรมอีก อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมรีบบอกว่า พูดเป็นเล่น รายนี้ถ้าอาจารย์รู้ก่อนจะไม่ทำพิธีถ่ายทอดให้หรอก ด้วยเหตุดังนี้ครอบครัวคุณกัวผู้รับเหมาก่อสร้าง ก็พลอยได้รับวิถีธรรมกันไปหมด หลังจากรับวิถีธรรมแล้ว ทุกคนเกิดศรัทธาดีมาก ต่อมาไม่นานจึงจัดตั้งตำหนักพระขึ้นในบ้าน ลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้ได้แต่งงานกัน กิจการก่อสร้างก็รุ่งเรืองยิ่งขึ้น คนเราพอกิจการดีร่ำรวยเงินทองก็มักจะหลง ความศรัทธาต่องานธรรมะจะลดน้อยถอยลง ในที่สุดก็ห่างหายไป ห้าหกปีต่อมา ลูกสะใภ้เริ่มป่วยอีก ครั้งนี้อาการหนักกว่าเดิมมากขึ้น ทุกคนร้อนใจไปหมด หาพระหาเจ้าหาหมอกันวุ่นวาย ในที่สุดมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปไหว้เจ้าที่ที่ศาลเจ้าอำเภอตั้นสุย เทพเจ้าตอบมาว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของเจ้าสูงสุดแล้วไม่ขอ มาขออะไรกับพวกเรา คุณกัวได้คิดจึงได้พร้อมกับภรรยาและบุตรชาย ไปกราบขอความเมตตาจากท่านรองธรรมอธิการ วันรุ่งขึ้นท่านเฉียนเหยินได้โปรดเมตตาไปที่บ้านคุณกัว ขณะนั้นลูกสะใภ้อาการเพียบหนัก ลมหายใจอ่อนระรวยเต็มที เธอหมดสติไปแล้วหลายวัน จึงต้องอุ้มขึ้นไปนอนในตำหนักพระ พอท่านเฉียนเหยินย่างเท้าเข้าไปเท่านั้น ลูกสะใภ้ก็ผุดลุกขึ้นนั่งทันที พร้อมกับพูดเสียงดังว่า ทางที่ดีท่านอย่ายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ ท่านเฉียนเหยินกล่าวว่าค่อยพูดค่อยจากัน เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะ วิญญาณที่สิงในร่างลูกสะใภ้ตอบว่า ฉันทนไม่ได้แล้ว ครั้งนี้ฉันจะต้องเอามันไปให้ได้ ท่านเฉินเหยินกล่าวว่า เจ้าเอาเธอไปก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ได้แต่ระบายความแค้นเท่านั้น ให้เธออยู่สร้างบุญแผ่ส่วนกุศลไปให้ไม่ดีกว่าหรือ ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย วิญญาณในร่างของเธอตอบเกลี้ยกล่อมเสียงดังว่า ไม่ต้องพูดอะไรกันอีกแล้ว ท่านเฉียนเหยินกล่าวว่า ไม่พูดก็ไม่พูด ว่าแล้วก็หันไปสั่งคนในบ้านว่า ไปเตรียมธูปกำใหญ่หนึ่งร้อยดอกมากำหนึ่ง เมื่อจุดพุทธประทีปสามดวงถวายธูปร้อยดอกแล้ว ทุกคนก็ร่วมกันกราบพระ กราบเสร็จท่านเฉียนเหยินก็หันมาถามวิญญาณว่า จะพูดจาตกลงกันไหม วิญญาณเปลี่ยนคำพูดทันทีว่า ตกลงตกลง เจ้าต้องการอะไร วิญญาณตอบว่า เมื่อสองปีก่อน มัน หมายถึงร่างที่วิญญาณสิงอยู่ ได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะบริจาคเงินสองแสนเหรียญร่วมบุกเบิกแพร่ธรรมที่ญี่ปุ่น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าก็ตั้งตาคอยบุญส่วนนี้ของมันอยู่ แต่มันผิดปณิธานผิดคำสัตย์ ท่านเฉียนเหยินหันมาถามคุณกัวว่าเป็นความจริงหรือไม่ คุณกัวรู้สึกอับอายรีบตอบกลับว่า เตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้ว ว่าแล้วก็รีบเขียนเช็คจำนวนสองแสนหนึ่งฉบับ มายื่นให้วิญญาณเจ้ากรรมนายเวร คราวนี้วิญญาณได้ทีทำเป็นโยกโยว่าน้อยไป คุณกัวรีบเขียนเช็คจำนวนเงินสองแสนเพิ่มให้อีก รวมเป็นสองฉบับ วิญญาณบอกให้เอากระดาษและปากกามา แล้วเขียนว่าให้ท่านเฉียนเหยินรับรองเช็ค พอท่านเฉียนเหยินเซ็นชื่อรับรองแล้ว ร่างของลูกสะใภ้ก็หงายหลังตึงลงนอน นิ่งสงบเหมือนคนนอนหลับตอนบ่าย ลูกสะใภ้รู้สึกตื่นตัวขึ้น เหมือนเพิ่งตื่นจากการนอนพักผ่อนตอนบ่าย เธอไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองมาหลายวันแล้ว เธอจัดการทำงานบ้านเลี้ยงดูลูกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ำวันหนึ่งอีกหลายวันต่อมา เธอกลับมีอาการถูกวิญญาณสิงสู่อีก พอดีขณะนั้น เทวตำหนักศาลเจ้าข้างบ้านมีงาน เทพเจ้าได้ประทับทรง เทพเจ้าพระองค์นั้นในร่างทรง ถือมีดอันใหญ่วิ่งออกมาจากศาลเจ้า ท่ามกลางความตกตะลึงของสานุศิษย์ พระองค์ขอยืมร่างของผู้ชายวิ่งตรงมาที่บ้านคุณกัวโดยไม่มีใครนึกฝัน พอมาถึงตรงหน้าลูกสะใภ้ก็เงื้อมีดตวาดวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในขณะนั้น เจ้าเอาเงินของเขาไปแล้ว รับปากว่าจะเลิกแล้วต่อกัน ทำไมยังมารังควานเขาอีก เราจะบั่นเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ หลังจากวันนั้นแล้ววิญญาณเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่เคยมาก่อกวนอีกเลย คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครอบครัวคุณกลัวได้อพยพไปตั้งรกราก และเผยแผ่วิถีอนุตตรธรรมที่ประเทศนิวซีแลนด์กันหมด